มาครับผมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Free Fire World Series Thailand Fall นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนครับ รายการนี้ต้องบอกว่ามีน้องๆหลายคนแนะนำมาให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นรายการที่ Attack All Around Form ดีหรือเปล่า อันนี้พี่ซันก็ไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้พี่ซันกลับมา stream ด้วยครับ แต่ stream อยู่ในช่องทางหลักก็คือช่อง Nagstv ทุกคนครับ ยังไงก็ใครที่แบบอยากมาพูดคุยกันนะฮะ แต่อาจจะไม่ใช่เกม Free Fire ทุกคนครับ แล้วจ้าซานิมี่ด้วยฮะตรงนี้ครับ เปิดมาก่อนเลยครับ อันนี้ถือว่าเป็นรายการคั่นครับผมนะสำหรับรายการใหญ่ไม่ใช่คั่นต้องบอกว่าเป็นรายการคัดละกันคุณผู้ชมครับ แล้วก็ช่วงนี้ดูจากรายการแข่งละไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้เราแบบรับชมเลยทุกคนก็เลยน่าจะต้องนั่งดูรายการนี้แหละทุกคนครับ อาจจะไม่ได้ดูสดๆนะทุกคนครับ แต่ไม่รู้ครับว่าฟอร์มเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาดูนะสำหรับ Attack All Around แล้วก็ Just Academy นะครับ แล้วก็ขอพูดถึงเรื่องคลิปหนึ่งทุกคน หลายคนที่ถึงขั้นแบบทักแฟนเพจมาสแปมข้อความรัวๆ พี่ลงคลิปวันไหน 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 นะครับสำหรับรายการไอ้ตัว Free Fire Series สี่ Spring อะนะครับที่ทางด้านของ CGG เราได้แชมป์มานะครับต้องบอกว่าพี่ซันลงในแฟนเพจนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปใน YouTube เนี่ยมีปัญหา
ได้ทรัพยากรได้พื้นที่ฟาร์มด้วย
นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเกริ่นก่อนนะ เพราะว่าหลายๆ คนถามหาหลายๆ คนทักท้วงแบบทั้งคอมเมนต์ทั้งทักมาคือแบบเยอะแบบเยอะมาก นี่เป็นครั้งแรกที่แบบเพจคนทักเยอะขนาดนี้ นะครับ ทักมาบอกว่าลงคลิปนะทุกคนซึ่งซันอะลงคลิปอะไรเรียบร้อยทุกคนครับ อยู่ในแฟนเพจพี่ซันปักหมุดให้แล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมกดเข้าแฟนเพจ Nagstv ทุกคนครับ แล้วก็จะเห็นแบบเป็นโพสต์เลยนะครับ เป็นโพสต์บนสุดของเพจเลยนั่นคือคลิปตอนจังหวะได้แชมป์ นะครับที่ลงใน YouTube ไม่ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าติดปัญหาอะไรทุกคน ลงไปแล้วทีเนี้ยมันแจ้งเตือนเรื่องของน่าจะลิขสิทธิ์อะไรสักอย่าง
ชื่อโฟอาร์มด้วยนะ
นะครับซึ่งถามว่าเคยเป็นไหมมันแบบเคยเป็นเวลาโดนลิขสิทธิ์ทุกคน แต่มันจะแจ้งเตือนเวลาว่าเฮ้ยโดนลิขสิทธิ์ช่วงไหนถึงช่วงไหน เราจะได้ตัดออก นะครับอันนี้ขอพูดหน่อยนะถึงรายการที่แล้วเพราะทุกคนน่าจะแบบถามหากันนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับรอบเนี้ยมันโดนแล้วมันไม่บอกว่าโดนช่วงไหน
อยู่ด้านหลังตรงนี้ครับมุมไม่ค่อย
นะครับพี่ซันก็เลยทำการลบคลิปเพราะว่ามันแจ้งเตือนมาใช่ไหมครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเห็นว่าเฮ้ยลงคลิปแป๊บเดียวแล้วก็ลบ
ได้เหลือคนเดียวในระยะใกล้
นะครับ มันก็ดูไม่ได้ถูกไหม แล้วก็เลยแบบพยายามหาช่วงที่คิดว่าจะโดนช่วงที่มันมีเพลงอะไรเงี้ย แล้วลงใหม่ปรากฏโดนเหมือนเดิม
น่าจะเสียตรงนี้แน่ๆครับ
นะครับ ซึ่งพี่ซันก็ได้คอคุยกับทางด้านของอ่าทีมงานหลังบ้านพี่ซันนะ แล้วก็ให้เขาไปคุยกับ YouTube Thailand โดยตรง อันนี้คือเรื่องใหญ่เลยทุกคนครับ แล้วทาง YouTube ก็เลยแนะนำมาบอกว่า มันตรวจไม่ได้ ไม่รู้ว่าโดนช่วงไหนเหมือนกัน
ตัวนิวคามิตรงนี้มา
เอ้า <laughs> แล้วกูจะทำยังไงทีนี้เขาก็เลยแนะนำบอกอ่าเขาก็เลยแนะนำมาบอกว่า งั้นคลิปนั้นก็เลี่ยงที่จะลงแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเหมือนการลงเนื้อหาซ้ำที่แบบโดนมาแล้วอ่ะ ซึ่งมันสุ่มเสี่ยง นะครับ ก็เลยคุยกับทีมงานอะไรเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่า เอองั้นก็ไม่ลงก็ได้คลิปนั้นก็เลยไปลงในแฟนเพจแทน
ฉีกขวาออก
นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากดูคลิปนะครับ ตัวรอบชิงวันสุดท้าย ดูได้ที่แฟนเพจลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แข็งแกร่งม ทีมไหนไหลเข้ามานี่ไม่รอดอย่างไรสบายครับโดนดิวตีดิวตีดิวโดนน็อกตรงนั้นก็ยิง
ยาวหน่อยแต่ถือว่าคุณผู้ชมหวังว่าคุณผู้ชมไม่ใช่ถือว่าหรอกหวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจ
พับได้เก็บมาหนึ่งคนครับคุณเจมรอรับอยู่แล้วด้วยโอ้อันนี้ถือว่าเล่นดีมากนะ
นะครับผมตามนั้นเลยฮะคุณผู้ชมครับ อ่ามาทุกคนครับ อันนี้เป็นรอบน็อกเอาท์นะครับสำหรับตรงนี้พี่ซันจะดูจากพี่ซันไล่ดูนะจะมีแค่ไม่กี่วันครับที่ Attack All Around จะแข่ง
สเกล ผู้เล่นกระจายตัวกันเยอะใช่คือมั่นใจคือเพขนาดตัวล็อกหนึ่งหนึ่งแล้วพอเจอตัวฝั่ง ปุ๊บเขาล็อกเลย สู้สองหนึ่งสู้สองหนึ่ง
แล้วก็ Just Academy จะแข่งเพราะฉะนั้นก็
รัวๆตอนนี้นี่ไม่รู้ไปเกิดที่ไหนแต่ว่าเจอทาง
หลักๆจะดูทางด้านของ Attack All Around แล้วกันครับ
ด้านตัวของเดบาไปก่อนแล้วหนึ่งคนนะครับตัวฝั่งข้างล่างน่าจะเป็นแค่คุกกี้คนเดียวที่กำลังไหล
เพราะรายการที่แล้วเนี่ย ตกรอบไม่ได้ไปต่อนะครับสำหรับตัว Free Fire World Cup
เข้าเซโตซ่าเนี่ยฮะ
นะครับต้องมาดูกันว่าเขาจะกลับมาได้หรือเปล่าครับผมนะรายการนี้คัดไปต่อด้วยนะครับซึ่งรายการที่จะมีการแข่งขันเนี่ยจะอยู่เดือนหน้าทุกคน
อย่างน้อยก็มีจุดชุบอยู่นะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ถ้าเกิดใช้ ที่ใหญ่มันไม่มีใครอยู่ในพื้นที่นั้นใกล้ๆนะครับ ดูการเคลื่อนตัวของคอกเมนเนี่ยมีโอกาสจะปะทะกับฝั่ง
เดือนอ่ากรกฎาคมประมาณวันที่สิบ
คนได้เลยครับ
ถึงวันที่ สิบสี่
ต้องระวังให้ดีครับ
อันนี้ท่านไปดูตารางมาแล้วนะครับ
ด้วยความที่โดดลงมาครั้งแรกนี้เนี่ยเริ่มความคุ้นชิน
ส่วนตัว World Cup ยังไม่ยังไม่ไอ้นี่ชัดเจนนะ นะครับสำหรับเรื่องของวันแล้วก็เวลาอะไรเงี้ย
กับทีมที่เล่นด้วยกัน ในแผนที่อาจจะยังไม่เยอะ
นะครับหลักๆเนี่ยจะมีเดือนเจ็ดเดือนสิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะมีอีกรายการหนึ่งซึ่งรายการอีกรายการหนึ่งเนี่ย
อาจจะยังดักทางอะไรกันได้ไม่มากนักนะครับกับทีมตัวเองอะฉีกแต่ว่าแผนที่จะไปตีนู่นตีนี่นี่มัน
ยังไม่รู้ว่ามาเดือนไหนยังไงก็เดี๋ยวรอครับหลักๆมี
ลองได้แค่ไม่กี่ครั้งนะ
สาม รายการ
ใครจะไปรู้ว่าครั้งหน้า
แล้วพี่ซันก็ไม่อยากปล่อยให้ channel YouTube มันว่าง
ทีมแข่งลงมาอิเล็กทริกหรือเปล่า มันต้องทำแผนเปลี่ยนไปทุกรอบ
นะครับ ถ้าเกิดว่าลงแล้วมันบินอีกคุณผู้ชมอยากดูไปดูในแฟนเพจนะครับ
และจิเมโลก็เข้ามาครับซ้อน ได้เจมหายไปก่อนเลยครับ
แฟนเพจ Nagstv นะครับ
ไปทางของเขาครับพร้อมกับประตูวาร์ปนะ
ลิงก์เนี่ยจะแปะให้ในท่านปักให้ในคอมเมนต์อีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่อยากไปรับชม
การใช้ประตูวาร์ปเมื่อกี้เฉียบขาดดีครับ เปิดเข้ามาชาร์จใกล้แล้วก็ให้เพื่อน
นะครับหลักๆประมาณนี้ทุกคนครับแล้วก็นี่ครับมีเจวีด้วยนะ
cover จากระยะไกลด้วยเดินไปทางไหนก็โดน ครับ
นะครับพี่ซันก็ไล่ดูเฮ้ยมันอาจจะแบบมีทีม
มาตัดไปก่อนหนึ่งคนแต่น่าจะดึงได้นะเพราะว่า
top ไม่เยอะ
น่าจะยังเหลืออยู่เลยแต่ว่าหาตัวได้หรือเปล่าใช่ครับเดอะบาร์ครับอยู่ระยะไกลครับเจวีเนี่ยไม่มีดีเลยนะครับ
แต่หลายทีมอย่าง โฟอาร์มอย่างอะไรเงี้ยเราก็คุ้นชินกันนะครับในโปรลีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรายการที่น่าสนใจ นะครับสำหรับรายการนี้ครับดูกว่าเขาเรียกว่าอะไร
เป็นเดอะบาร์ทางด้านตัวของปอปอดูไบแล้วก็ทางด้านตัวของจี
ดีกว่าไม่มีอะไรดูทุกคน
วัน นะครับ
นะครับเพราะว่าช่วงที่ไม่ได้ลงคลิปพี่ซันก็หงอยเลยเหงาเลย
หน้ามีคนอยู่ เข้าแล้วนะ
นะครับก็เลยตัดสินใจไป
แต่น่าจะเลือกใช้เพื่อนแล้วก็คุมพื้นที่มากกว่า
stream เกม ฟีฟ่านะครับเกม เอฟ ซีออนไลน์ครับผม
แผนเปิดประตูวาร์ปมาเอาจะชาร์จเลยครับขึ้นหลัง
จนน้องๆทักมาเฮ้ยบอกว่ามีรายการนี้อยู่นะพี่สนใจไหมอะไรเงี้ย
ไปเมื่อกี้ก่อนหนึ่งนัดจาก เท้าด้านล่างเนี่ยโอ้โหขึ้นหลัง
ก็เลยมาลองดูเฮ้ยก็ทีมหลักๆเยอะอยู่รุ่นครับแล้วยูตะฝั่งนี้น็อกมาก่อนครับผมแล้วเป็นทางด้านของเจ
อะไรกันขนาดนั้นโดนระเบิดด้วยครับดีวัน โดนน็อกไปต่อเกมชาร์จดีโดยยูตะ
วี Sport ครับที่โดนแล้วก็ชุบมาก่อนครับผม
เดอะบาร์บอก คนที่จะวาร์ปที่บริเวณ
เฮ้ยเหมือน line up แปลกๆว่ะ
แล้วนะครับกายวัฒนะ เจ วี แล้วตีผิดพลาดแบบนี้
ไม่ เจ วี line up แปลกๆว่ะชุดใหม่หรือเปล่าคุณผู้ชม
จะไปต่อยังไงครับตัวเอฟ เอนะทิ้งสองคนไว้ในบ้านแล้วก็หนึ่งคนที่คุมพื้นนะครับ
ใช่ไหม
อีกหนึ่งคนอยู่ตรงนี้แหละครับ
นั่นขอดูก่อนนะมีทีมอะไรบ้างครับ
กำลังดวลกับทางด้านเดอะบาร์อยู่มีโอกาสจะดวลกับ ในบริเวณสุดท้ายตรงนี้ครับเสียบท้องอะไรทางด้านเดอะบาร์ที่เก็บทางด้านตัวอาร์มได้ครับ
Attack All Round Just Academy ครับอันนี้ที่รู้จักนะครับมีโอ้นี่ไงแสบ
ล้อมตัวไอวอลไว้เป็นวอลจากทั้งสองทีมเลยแล้วทางด้านตัวเดอะบาร์เห็นปาพับอยู่ไกลๆด้วยครับ
โฟอาร์มนะครับ Top Star เจวี ครับ อันนี้เอาที่รู้จักก่อนแล้วกันครับ
ตรงนี้มาช้าต่อ
แล้วก็จะมีเจ้าอาร์มเหรอ
หมดแม็กแล้วลูกนี้ที่ปากไอวอลลงมา reload ก่อนแป๊บหนึ่ง
นะครับ
และเขา
อ่ะที่คุณคุณก็จะประมาณนี้ครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ
ยานขึ้นมาแล้วมีสองคนพร้อมใช้มาเล่นระยะใกล้โดนซ้อนหน้าซ้อนหลังมาแต่เรียบร้อยครับ
โอ้แล้วโดนปาดมาก่อนครับผมเป็นทางด้านของปาล์มฮับครับอันนี้ก็คุ้นชินครับ
เจวีโดนน็อกไป ดูไบนะครับแล้วก็สามเกมทีเป็นแต้ม
นะฮะสำหรับปาล์มฮับแล้วก็เก็บงานมาเรียบเรียบร้อยครับผม
ครับ ที่ตัวสู้ได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เอาชนะทางด้านตัวจี
ถือว่ามาดูฟอร์ม Attack All Round ขำๆแล้วกันพูดครับหรือว่าดูฟอร์มจัสอะไรเงี้ยหรือทีมที่
วี ได้แล้ว จี วีไปชุบมาครบแล้วครับทางด้านตัววีวันกลายเป็นว่าต้องเหลือคนเดียวไปในการตีบ้านจากทาง เอฟเอที่แยกคนเล่นตอนนี้ต้องพยายามเอาเบรกแล้วตัวมาพับโดนน็อกดาวน์ลงไปแล้วทางด้านเดอะบาร์เกมมาแบบนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่าเหลือแค่มีฮอกคนเดียวที่เหลือก็คือ
คุณผู้ชมเชียร์นะ นะครับเพราะว่ารอบที่มีทีมฟอลคอนหรือว่า CGGG เราเนี่ย จะเป็นรอบของเดือนถัดไป นะครับ เดือนหน้าด้วยครับเดือนหน้านะ
เจาะกันแล้วครับไอวอลตรงนี้
รู้สึกว่าตารางอะไรออกมาแล้วเรียบร้อยยังไงก็เดี๋ยว
น่า พยายามจะปีนข้ามหัว มาพับเรียบปัก
รับชมไปแล้วกันคุณผู้ชม
หายไปเลยครับ
อย่างที่เพื่อนบอกครับดีกว่าไม่มีอะไรดูนะครับ
ฝั่ง เอฟ เอ โฟอาร์มจบ
เนี่ยตารางออกมาแล้วด้วยครับวันที่ สิบถึงวันที่
นะ
สิบสี่ก็ผมจะเป็น Free Fire eSport World Cup
ไหลมาทางด้านตัวท็อปครับ ท็อปโอ ทีเจอกับทางด้านตัว พี ที อยู่ด้วยเหมือนกันนะติก็ไปเก็บไปชุบนะตัวโรโลมา
นะครับสิบถึงสิบสี่แข่งอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียครับส่วนรายการเนี่ยที่จะมีการคัดไปอ่ะนะครับก็จะมีทีมฟอลคอนเช่นเดียวกันนะครับแต่ยังไม่บอกนะว่าวันเวลาไหนนั้นก็เดี๋ยวรอติดตาม
กุ ชื่อแต่ละชื่อนี่นะ
นะครับ
ไปอีก โอ ที ตรงนี้ได้อีลิมมาเต็มเต็มเลยนะครับ
ตามนั้นครับคุณผู้ชม นะครับถือว่ามาดูฟอร์มแอคแท็กออราวแล้วกันครับถือว่ามาเอาใจช่วยนะเพราะนัดสุดท้ายของอ่าแอคแท็กออราวมันก็เชียร์เหมือนกันนะ
ทางด้านตัวนี้มา
นะครับสำหรับรายการที่มีทีมฟอลคอนล่าสุดนะครับที่เราโดนโดนบินไปอะ
ไปเหลือเคโรโลกับปุน
นะครับแล้วโดดปาดมาฝั่งนี้ปูนก๊อตยังไงแล้วโดนสวนนิกแปดสิบห้าจากแสบครับผมอู้แล้วก็เก็บงานจ้ำไปอย่างนี้ double kill ไปเลยครับ
คนเดียวเลยครับไม่รู้ว่ามีเหรียญกด
โอ้โหเช็ดเข้
นะกลายเป็นแสบที่
เอาสุดเกินครับแล้วเหลือคนสุดท้ายเป็นเคโลโลเดี๋ยวก่อนนะฮะ
เขาไม่ได้ยิงกันขนาดนี้
เปิดเกมแรกมาก็ไม่ดีเลยเหรอครับแอคแท็กออราวครับคุณผู้ชม
ตรงไหนที่เก็บคะแนนได้ต้องเก็บทุกเม็ดมะยมฮะ
อืมเม็ดมะยม
เม็ดมะยมเลยเล็กๆหน่อยไง
เดี๋ยวต้องรอดูฟอร์มครับยังมีโอกาสชุบอยู่ฮะสำหรับแอคแท็กออราวครับ นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นครับเนี่ย
อยู่ตัดพิไป
นะครับ
ที่จังหวะโดน slow down ลงมาครับนนนี่ค้ำคนเดียวเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะต้องระวังการโดน pick off ก็โดนยิงด้านหลังมาก่อนต้องปัก ice wall
ฝั่งนี้คอมเมมปะ
สลับมายืนให้แทน
ใช่ไหมคอมเมมโมรี่เนาะ
ด้านหน้าก่อนเลิฟอยู่
เฮ้ยมันก็เป็น line up ที่เราคุ้นชินอยู่นะทุกคน
แต่น่าจะ
นะครับโอ้โหสก้าเจ็ดสิบเจ็ดอยู่คอมเมมครับตอนนี้ครับ
ลากมา
โอ้โหเจ้าของมือระเบิดเรานะมีใครจำได้คือไม่เด็กแล้วนะฮะ หลายปีแล้วนะนะครับสำหรับโอซาก้าเจ็ดสิบเจ็ดนะสมัยอยู่ เค โอ จี เลยครับแล้วโอซาก้าป่าสวยๆไปพีนะล่วงกันหมดแล้วไอเลิฟยูครับฝั่งนี้น็อกโอซาก้าคืนครับ เหลือนนนี่ครับผมกับโรแมนซ์ครับคนสุดท้ายของท็อปสตาร์ยังไง
ยิงอยู่
แต่คอมเมมเหลือสองคนครับนี่แพทริกครับผม
โลก็ยังพอจะชุบได้ด้วยครับยังเหลือแพทริกยังเหลือ
นี่มันทีมอะไรนะ
ครับแล้วก็ทางด้านตู่จิเมโล
ฉันพยายามนึกอยู่ว่านี่คือทีมอะไรวะจีเมโล
ท็อปสตาร์ก็ดึงกลับ
เทมเหรอใช่เต็มปะ
แล้วเขากำลังจะชาร์จขึ้นมาที่บ้านอุ้ยตัวทันตัวโรแมนเจ็บ
นะครับหรือเซเวียป่ะไอ้วิสดอมปะ
คาตรงนี้ระเบิดยัด
นะครับแต่ line up ถือว่าคุ้นนะฮะทุกคนครับสำหรับนักแข่งชุดนี้ครับแล้วนี่ครับหก elim ไปเลยครับ
ยังอยู่สิบทีมครับ
เป็นการ trade ที่เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งก็จะไป
แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะลงใน YouTube ได้นะทุกคนครับเดี๋ยวรอติดตามครับว่าลงได้หรือเปล่านะแต่รายการไทยส่วนใหญ่ไม่มีปัญหาทุกคนเวลาไปดูรายการของต่างชาติอะที่เพื่อนเคยโดนก็จะมีเรื่องของลิขสิทธิ์เพลง
แอล พี นี่ทีม
นะครับแต่ของไทยไม่เคยโดนเลยนะ
หลวง
นะครับเคยโดนเนี่ยครั้งสองครั้งเนี่ยจะเป็นลิขสิทธิ์เพลงของต่างชาติแบบ ตอนนั้นคือเป็นการนั่งดูไลฟ์สด นะครับแล้วก็ตัดช่วงเพราะพี่ทันพูดไงช่วงนั้นนะแล้วมันมีเพลงแทรกมาข้างหลัง ซึ่งเพลงก็ไม่ได้ดังมากแต่มันเป็นเพลงลิขสิทธิ์ไง
มุมด้านล่าง
เราก็เข้าใจได้นะครับ
แถวบิมาสกิ
แต่ของทีมฟอลคอนเนี่ยพยายามไปไล่เช็คแล้วนะ
ตัว พี ดี อี นะครับที่
ไม่มีเพลง
เหลืออยู่สิบทีม
นะครับ
การแข่งขันครับ
ก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมพี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
เห็น
หรือว่ามันไปโดนช่วงประกาศเหรอ ประกาศแบบผลการแข่งขันเหรอโดนตีซาวระทึกอย่างนี้เหรอ
ไปตรงนั้นมาแล้วชุบมาเนี่ยโดนรับ
หรือยังไงครับไม่รู้นะเพราะว่าที่เหลือก็เหมือนเดิมเนาะรายการแข่งปกติครับ
ที่สิบสอง สิบเอ็ดครับ
มาครับ
ยังไงก็หวังว่าจะลงได้ครับ
ตอนนี้มี
ถ้าดูจากวันที่นะครับพี่จันน่าจะลงประมาณยี่สิบห้า
อีลิมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับพยายามหาเพิ่มนะโอที
ยี่สิบหกเลยนะสำหรับคลิปครับ
เมโมเรียลเก็บ
แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเขาแข่งกันนานแค่ไหนเพราะหลักๆนะพี่จันจะพยายามลงคลิปให้คุณผู้ชมแบบมีอะไรดูก่อนก่อนที่จะ
เหนื่อยนะครับแล้ววงนี้เดิน โคตรยากเลยครับ
อุ้ย
ไปรายการที่มันมีทีมฟอลคอน
โอ้แล้วฟุกตรงนั้นโผล่มาจากต้นไม้เพราะโดนยิงมาจากคนหนึ่งเลยกลายเป็นการคอสไกลๆเลยครับ
นะครับถ้าเกิดว่ามันแบบ มันสั้นเกินไปแข่งสั้นเกินไปเนี่ยพี่ซันจะลงแค่วันละเกมแล้วกัน
โดนยิงตรงนี้มาหายไปหนึ่งคนเหลือสามสิบเจ็ดคนในแผนที่ครับ
วันละโดด
โอ้ส่งยู เอ วี ไปน่าจะเห็นจัดแล้วด้วยครับ
นะครับหรืออาจจะแบบวันหนึ่งสองโดดอะไรเงี้ย
แต่จัดก็เห็น ice wall แล้วนะคามิยิงเช็คไปทีนึงเผื่อว่าจะมีใครอยู่ตรงนั้น
เป็นสองคลิปเอานะครับคุณผู้ชมครับจะได้มีอะไรดูกันนะครับเป็นเช้าเย็นนะ
แต่ไม่มีแบบนี้ก็น่าจะลงแค่ ice wall เฉยๆไม่เหลือคนหรือเปล่า
ต้องดูครับว่าแข่งกันทั้งหมดกี่เกม
เห็นคนเหมือนกันเห็นคนเหมือนกันออกมาจากทางด้าน
พอพี่ซันแบบไม่อยากแบบปล่อยให้มันว่างอะ่ะ
ice wall ตรงนั้นเดียวคามิ จะเก็บได้สักคนหนึ่งหรือเปล่าระหว่างเคลื่อนย้าย position ครับ
ปล่อยแบบ channel ว่างสิบวันอย่างเงี้ยค่อยมาดูแข่งมันก็เดี๋ยวเหงาคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะลืมกันไง
โอ้โหดูวิ่งขนาบเลยทางด้านตัวเดียวคามิหาจุดที่ดีที่สุดอยู่นี่แล้วตบ sniper ครับจัดได้คาเดมี่
นั่นก็เดี๋ยวรอดูฮะ ใครที่แบบเชียร์ทีมอื่นก็ถือว่าดูขำๆทุกคนนะ
แต่ได้แคบเลยครับ แต่อีลิมตรงนี้
ดูฟอร์มทีมอื่นที่จะได้ไปด้วยนะครับเพราะว่ารายการนี้เหมือนคัดไปห้าทีม
แล้วพีทบอกกันว่าต้องได้สักประมาณสิบห้านะถึงจะคุ้มๆนะ
เฮ้ยแล้วเจอโอทีเจอโอทีอยู่ฝั่งซ้ายเมื่อกี้เขาเห็นแล้วครับแล้วทางด้านตัวโรแมนลงมาแบบอย่างน้อยก็อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยไม่โดนสอยระหว่างกลางอากาศครับ
นะครับ มีทีมไปรออยู่แล้วของเราครับแล้วก็คัดไปเพิ่มนะครับ ท็อปสตาร์ครับเนี่ย
ครับข้างหน้ามีแอตกอราวอยู่นะครับตรงนี้โอทีกำลังเคลื่อนตัวมามีจัดที่มองเห็นการเคลื่อนตัวของเขาด้วยและแอตกอราวก็รอรับอยู่ด้านหน้า
วันนี้พูดเยอะหน่อยนะทุกคนครับไม่ได้พูดอะเก็บกดฮะ เอออยากระบายมากแต่ไม่รู้จะระบายยังไงครับอยากจะโพสในชุมชนชุมชนก็โพสไม่ได้
น่าจะเป็นศึกไฟใหญ่เลยเหมือนกันครับแอตกอราว
นะครับคุณผู้ชม
ชุบกลับมาครบสี่คนแล้วแต่โดน
เหมือนแบบเขาระงับไม่ให้โพสคลิปไม่ให้
ควรครับ
แต่ว่าเข้าบ้านได้นะครับไม่น่าจะมีอะไรนะโดน
แบบโพสชุมชนในระหว่างที่เขาตรวจสอบอะ
mark down ไปก่อนหนึ่งทีด้วยแล้วทางด้านอลองครับใช้ทางด้านระเบิดใส่ดอมมี่มาแล้วเก็บฟุกกี้ได้ด้วยอะไรเอ็มเจ็ดเก้าตรงนี้อลอง
นะครับนั่นแหละฮะ แล้วตรวจสอบคลิปหนึ่งคือเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ นะครับประมาณสามวันนะคุณผู้ชมตรวจสอบคลิปหนึ่งทีอะ
น็อกไปสองคนเลยครับดอมมี่กับฟุกกี้ร่วมไปพร้อมกัน
แล้วพี่ซันผิดไปสองรอบใช่ไหมแจ้งเตือนสองรอบครับรอประมาณสัปดาห์หนึ่งฮะ
เลยนะครับเหลือสองคน มีการเทรดกันเรื่อยๆนะครับเจเอเสียอีกหนึ่งรี
แล้วนิก นิก
พอลงไปอีกโดนครับผม
ดิวครับเป็นนิกแปดห้าที่เก็บไปได้
กดอยู่ครับใส่ตรงนี้มาแล้วกล้องตัดมาดูนะสวนแสบเลยเก็บไปห้าอีดีแล้วแต่ว่าวิ่งตรงนี้ไปตรงๆเลยครับดีเจสวนได้
เหลือจะเชื่อ นะครับ โอ้แล้วฝั่งนี้ยิงไปก่อนนะผมสำหรับดีเจนครับ
สวนได้แล้วรับยอดหน้าตรงนี้ดีเจยังจะวนกลับไปมีตู้อยู่ใกล้ๆครับเจ้าตัวมีเหรียญอยู่แต่ว่าทางด้านสวนแสบยังไม่ยอมชุบเลยครับมาหลอกมาแล้วชีน้อยก็มาแล้วยิงดีเจดีเจหนี
ไหนแท็กออราวเราเป็นไงบ้างเนี่ยเหมือนเหลือแค่จัมป์หรอ วันนี้ตั้งใจมาดูแท็กออราวนะอ๋อเหมือนมีปูนด้วยนะครับแต่เหมือนจะชุบไม่
ใจเลยครับไม่ได้กดตู้ครับดีเจ
โดนไล่ที่เลยครับแล้วดี
ครบหรือเปล่าครับ
พัสเซิล
เจนยังโดนยิงจากด้านบนอยู่พัซเซิลมาบีบมุมสวยมากแล้วส่งเพื่อนเข้ามาเล่นระยะใกล้ถือไฟซ้ายมาลูกนี้
โอ้แล้วแสบปาดมาครับสำหรับทางด้านของชัยน้อยครับ
ร้อยนะครับดีเจร่วงลงไปหายออกจากเกมแต่ทีมยังไม่ออกจากการแข่งขันนะ
ใช่ครับยังมีอยู่แต่ประเด็นคือไม่รู้ว่ามีดีเจคนเดียวที่มีเหรียญไหมครับเครื่องมือเขาคนอื่นฟุกกี้จะมีเท่าไหร่ครับ
แต่ทำกราฟิกสวยนะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพปกสีโทนประมาณข้างบนนะ
ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งน็อกดาวน์ไปด้วยทางด้านโรแมนลงมา
นะครับสีสีโทนส้มดำแล้วกันนะ
โอ
ปลอดภัยก็จริงแต่ว่าถึง้พื้นแล้วไม่ปลอดภัยครับทางด้านตัวเดบาสส่องไป
สวยสวยสวยนะ
คอเมม
ยิงตรงนี้ต่อยิงตรงนี้ต่อทางด้านตัว
โอ้นี่ครับสำหรับอ่าเจวี
เจวี พื้นที่ดีกว่านิดหนึ่งครับ
นะครับ
ใช่ถ้าใคร
แต่ละอัพมันไม่คุ้นเลยอ่ะ เจ วีชุดเนี้ยคุณผู้ชม
ที่โล่งแบบภูเขาหรือว่าแถวแบบพื้นที่แบบเป็น plain หน่อยเนี่ยจะเหนื่อยมากๆเลยในการเคลื่อนตัวเพราะทีมมันเยอะมากๆครับในวงที่
line up ใหม่หมดเลยนะแอคแท็กออราตอนนี้ชุบมาแล้วนะฮะทุกคนครับ
กำลังเข้าวงสี่แล้วอะ
อ้าว แล้วฟุกกี้โดนเทอะไรหรือเปล่าครับลุมกินโต๊ะกันอยู่ตรงนั้นฟุกกี้
ฝั่งจัดเนี่ย line up เดิมนะครับ ทีมอื่นเป็นไงทีมอื่นโอเค
แล้วหลายๆทีมเนี่ยใส่จังหวะนี้เข้าวงเลยครับกลายเป็นว่าถ้ายังไปวนชิดโต๊ะทางด้านตัวฟิก
เราเลิฟยูครับผมนะแตก play zone ไปทุกคนครับเหลือสิบทีมสิบสองนาทีทุกคนเฮ้ยตึงอยู่นะ
กี้อยู่แต่มันต้องปะทะกับจันทร์คาเดมี่
แล้วไปด้านหน้าก่อนแล้วครับจัดน่าจะเห็นแล้วด้วยแล้วเอ็ม
ทำเป็นเล่นไปครับคุณผู้ชมครับ
พยายามจะทำฝั่งขวามือให้ยิงสไนมากดดันอยู่ครับ
ตึงอยู่ตึงอยู่ฮะ
อุ้ยแล้วฟุกกี้ก็ยังไม่ตายครับในพื้นที่ตรงนั้นมีโอกาสโดนตลาดเหมือนกันตัวฟิลไปเก็บทางด้านตัวคอมเมนต์มาได้น้องไปก่อนหนึ่งคนเป็นทางด้านตัวคิวซังงีแล้วจีเมโลกดเลยกดยาวๆตรงนี้แต่ว่ายังล่าไม่ติดแล้วจีเมโลต้องดาวลงไปด้วยโอซาก้าตัวเดียวที่เหลือตรงนี้ครับเล่นกับทางด้านแพทริกอยู่โอซาก้ากำลังจะตายแต่ว่าสับทิ้งขออีกนิมก่อนหนึ่งทียังมีโดดหน้าให้เล่นอยู่อาราก็ไม่
โอ้แล้วฟิลฮะตรงนี้โอ้ไม่ได้ยินชื่อฟิลนานมากนะ ไอ้นี่ปะ เอฟดับเบิลยูปะ นะครับ โอ้โหซ้ำทิ้งไปเลยครับ double kill นะตรงนี้
ทางด้านตัวเซเลอัสแสบกับทางด้านโจตันคาดิมี่ก็ปะทะ
คาซุกิโอ้โหชื่อโคตรเท่ ชื่อเท่เกินแล้วป่าสวยๆจากนิกแปดสิบห้าครับผมลาวาโดนครับสำหรับจัสคาเดมี่ครับแล้วนี่กับมิเทรดอาร์ลองคืนเหมือนกันครับผมแล้วฝั่งนี้โดนตัดอีกหนึ่งครับ
ทางหน้าขวามือ
โอ้โหนัวจัดคุณผู้ชม เฮ้ยดูสนุกดูได้อยู่นะเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วเราจะไม่เหลือนิวคามิกับอีกหนึ่งคน
นะครับใครเชียร์ทีมไหนพิมพ์บอกมาได้นะครับคุณผู้ชมครับเชียร์ทีมไหนเชียร์จัดเชียร์แท็กออราวอย่างนี้นะฮะ
ท้าทางด้านการเล่นของแสบเลยครับ
จังหวะกันนี้เขาคมนะ
วันนี้น่าจะหกโดดทุกคนครับเดี๋ยวนั่งดูยาวๆนะฮะ
มาช้าระยะใกล้เลยเรียบร้อยล่วงทันทีปักไอ้วอล
โอ้ตอนนี้แปดห้าปาดนี่เขามีแล้วเก็บงานมาผมสลับแสบครับแสบสิบอีลิมครับผมนะเป็นทางด้านของอีลิมลีดเดอร์ครับแล้วเคโลโลน็อกดาวน์มาได้ก่อนแอคแท็กออราวครับผมนะยังอยู่ใน position ที่ดีครับแต่เพิ่งได้อีลิมเดียวว่ะ
แสบนี่คือเคลื่อนตัวไปเคลื่อนตัวมาเจอทีมแล้วเก็บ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 ได้เรื่อยๆเลยนะ
คือถ้าดูจากชื่อชั้นนะทุกคนครับ
แล้วเลยครับ
แอคแท็กออราวพี่ตันคิดว่าเต็งหนึ่งนะ
สำหรับกรุ๊ปนี้โดดนี้เราไม่รู้
นะครับ
จะเป็นยังไงนี่เรายังมี
ถ้าดูจากชื่อชั้นเพราะว่านี่คือชุดหลักที่เล่นมันเลยครับสำหรับตัวล่าสุดครับ
แอทแทกออราวเหรอ
มีนิกแปดห้าเล่นอยู่ใน
โอ้แต่เกมแรกเปิดไม่ค่อยสวยครับแต่ยังดีที่ยังอยู่รอดครับสำหรับแอคแท็กออราวครับแล้วกำลังจะโดนชาร์จครับผมนะเอาเลยครับล่างบ้านมีแสบครับผม แสบกำลังฟอร์มดีครับไม่ใช่ล่างบ้านครับบนบ้านครับคุณผู้ชมครับแล้ววงถือว่าไม่หนีไกลแต่วงโอ้โหอย่างโล่งนะฮะคุณผู้ชม
แต่บ้าน
แต่ผมว่าทรัพยากรเขาน่าจะใกล้หมดแล้วเขา trade มาเยอะมากๆเลย
แต่ว่าเยอะ
โอ้แล้วฝั่งนู้นมีประเด็นครับ
คือประเด็นคือเวลาเขา trade
เหลือเจ็ดทีมด้วยครับสิบสี่นาทีครับตอนนี้
มาอีกครับมันก็เลยกลายว่าทรัพยากร
เฮ้ยเดือดอยู่เดือดอยู่ฮะรายการนี้ฮะ
ทันทีเนี่ยมันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
เมื่อกี้นี้ก็มียาอีกสามกล่องนะครับในตัวนะ
เอาใจช่วยแท็กออราวแล้วกันนะทุกคนนะ
การอยู่ในพื้นที่
กับจัสคาเดมี่แล้วกัน
มากเลยนะต้อง
สองทีมน่าจะใหญ่ที่สุดนะในสองสังกัดเนี่ยในบรรดาที่แข่งกันวันนี้
จริงแล้วนะ
คือ
นะครับ
มุมตรงนี้เนี่ยกลายเพราะ
ก็ลุ้นให้ได้ไปต่อนะมันจะได้สนุกทุกคนนะ
เหมือนกันนะครับ
ทั้งจัสด้วยนะครับแล้วก็ทางด้านของแท็กออราวด้วยนะครับ
เจ วี แดดวิ่งหนีไปแต่ว่าเล่นกันอย่างอยู่บริเวณนอกวงนี่มันเจ็บนะครับติ๊กติ๊กติ๊กตามเข้า
อันนี้อ่านว่าอะไรเนี่ย
พีเก็บไปตัว
ฉันอ่านไม่ออกนะชื่อทีมอะไรครับใน แอล พี
ตามไปเหมือนกันครับ เจ วี
มาเอาทีมหลวงพี่ครับได้ไปแล้วห้า elim ครับแล้วไปต่อ แอล พี เดินขึ้นมาด้านหน้ามี เจ วี อีกหนึ่งคนอยู่ในบ้านจะกระโดด
เหลือหกทีมด้วยครับ
ไม่ดีเท่าไหร่
เอาแล้วโดดปาดมาฝั่งนี้ เจ วี งานเข้าแล้วตรงนี้ครับแล้วเดอะบาสครับผมได้เพื่อนเหมือนกันนะพันยาสู้มาก่อนวงเจ็บผมมีคนชื่อบาเลตด้วยทุกคน นะครับแปดสองอ่าแปดสอง บี ใช่ไหม
แต่ก็ไม่ได้ปลอดภัยเพราะวงมันโล่งและแสบลงไป
โอ้แล้วกลับระเบิดได้สองคนครับผมนะฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมครับแอคแท็กออราวยังไงแอคแท็กออราวต้องออกแล้วสามทีมอย่างนัวคุณผู้ชมลิมิตด้านบนครับลิมิตโอ้โหอย่างงี้แท็กออราวจบปะเนี่ย
เหลือแค่ลิมิตคนเดียวครับ
โอ้โห
กลายเพราะการปะทะกันเองในบ้านของทางด้านตัวแสบครับ
แอคแท็กออราวจบอันดับที่สี่ครับผมแล้วโดนบาเลตยิงฮะ
ขับรถมา
แล้วชนเต็มๆฝั่งนี้ครับเป็น แอล พี แชมป์ไปเลยครับ
เรียบร้อยเลย
จบเลยครับ
จ บจบจบแบบเอารถขับ
เฮ้ย
แล้วจบแบบรถขับชนไม่พอจบแบบภาพตัดเลยไฟช่วงท้ายมันมั่วซั่วมากเลยครับตรงนั้นไฟที่ดูเดือดที่สุดนะ
นี่พี่ซันคาดหวังเนี่ยนะครับน้องๆบอกให้พี่ไปดูแอคแท็กออราวเร็ว ฟอร์มโหดมากครับ
ในบ้านตรงนั้นแต่ว่า
เกมแรกครับ
เขาเป็นทีมเดียวที่อยู่ในบริเวณวงและเป็นที่โล่งจริงๆเนี่ย
อีลิมแทบไม่มีเลยครับแอคแท็กออราวครับ
แล้วทีมอื่นเขายิงกันอยู่ในบริเวณที่กำบังรอบข้าง
อู้ยังไงเอาใจช่วยครับ
ไม่มีใครทำอะไร
นี่ครับ Free Fire World Series Thailand Fall นะครับ
มี เวลายังกดเรียกรถ